มันกับผมวัดกันก่อนก็ได้ เล่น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 หมื่นบำเพ็ญเอาปะเล่นเปล่า
หมื่นบำเพ็ญ
เวทีมึงกับกูสองคนมามึงมานี่มึงนั่งรถไปกับกูเลย แล้วมึงปล่อยแก๊งคุยกันมามึงมานี่มึงออกมามึงออกมา
พี่กับน้องไม่เคลียร์เลยพี่กับน้อง
ตามกูดีนะ
เออเว้ย
เว้ยทำอะไรกันมาเว้ยทำอะไรกันมาไอ้บีม
ก็มันด่าผมไม่อ้วนอ่ะเดี๋ยว
เว้ย เคลียร์กันเลยครับเคลียร์เลยเคลียร์เลย
ก็กูด่ามึงเด็กก็มึงเด็กพิเศษจริง
อันนี้เดิมพันอะไรกันอ่ะ
อ้วนจริงเนาะไอ้เหี้ย
ก็เอามึงว่าอะไรเนี่ยก็มึงเด็กพิเศษจริงอะมึงมารถกับกูนี่มึงมานี่มา
รถสี่เลยรถสี่เลยไปด้วย
ได้ไม่มีรถอะมีปะ
เอ้ยใครมีรถสี่ไหมไปเอ้ยเอารถสี่มาคันนี้ดิกูจะไปดูเขาเดิมพันกัน สนามใหญ่สนามใหญ่
เฮียมึงขึ้นมายี่เด็กพิเศษ
นี่คันนี้
มึงก็เด็กอ้วนเหมือนกันแหละเด็กสมบูรณ์
มาเออนั่นแหละกูชอบเลยพวกด่ากูเนี้ย
ตามมาซีวิก
มึงแม่งสุดยอดอ่ะมึงแม่งสุดอ่ะไอ้น้อง
ยังไงคุยกฎกติกาเลยเด็กกลางไง
ไม่มึงเด็กพิเศษอ่ะ ไอ้เด็กพิเศษ
เทพเจ้านิกะ
ไอ้เด็กพิเศษ
อะไรเด็กสมบูรณ์เบี้ยว
มึงด่าใครอ่ะ
ด่ามึงนั่นแหละไอ้โง่
ก็กูด่ามึงไงมึงเด็กพิเศษอ่ะ
ก็มึงก็เด็กสมบูรณ์เหมือนกันไอ้เหี้ย
ก็กูด่ามึง
ไอ้เหี้ย
ก็กูด่ามึงเด็กพิเศษ
เบาบ้างไอ้เหี้ย
มึงรั่วหรือเปล่าวะฮะไอ้เด็กพิเศษ
โอ้มึงอะมึงไปบอกว่า
ไม่มึงก็บัฟร้อยสิบัฟร้อยเลยไอ้เด็กพิเศษ ไอ้เด็กพิเศษเฮ้ย เวลามึงด่ากูมึงอย่ายิ้มดิไอ้เหี้ยน้ำเสียงมึงจะติดยิ้มน้ำคุยเลยวะ
โทษ
ไอเด็กพิเศษ น้อง น้องชาย
อะไรมึงไอ้คามาโชมึงเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้คามาโช
มึงรั่วอะไรเนี่ยมึงหลุดอะไรเนี่ย
คือเหี้ยอะไรไอ้คามาโช
เด็กพิเศษอ่ะมึงพูดเด็กผมเด็กพิเศษ
ไอ้คามาโชคือเหี้ยอะไรวะ
ตัวมึงเป็นคามาโชมึงก็พูดดิว่าตัว
ไม่ชอบมึงเด็กพิเศษอ่ะกูไม่ชอบ
กูไม่ชอบมึงเหมือนกันโง่ไอ้ควาย
เออหรอว่าไง
มึงไม่ชอบมึงขึ้นรถมาไหม
เออว่าไง
เลอ
ไอ้เมื่อกี้ไอ้หน้าบ้านเลยเมื่อกี้ผมถามพี่หน่อยดิ
รถติดเลยเพราะมึงไอ้ควาย
ก็มึงมันโง่ไง
ก็มึงโง่ไงครับ รถกูนี่แหละของโหด
ยอด30,000ปะ
ประชาชนนะประชาชน
ใช่ใช่พี่รู้ไหมว่าใคร
โทษทีครับ
อันนี้พี่ไม่ได้ยุ่งเลยครับ
ไปไหนวะเนี่ย
ครับผมพิเศษมา กดกระดิ่งเลย
อยู่แถวนั้นแหละลองหาดู คอนซิต้ายอด30,000อ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
เออประชาชนนะประชาชน
พี่แอดมินครับ
มาเดี๋ยวพี่ก่อนเคลียร์เรื่องเอฟเฟกต์มาหนึ่ง
เขา
โอเค
ผม เขาด่าผมว่าไอ้อ้วนอ่ะเขาด่าผมไอ้อ้วนอ่ะ
เยอะเหรอ
วัดกันเลยครับตรงนี้
ใครด่าใครครับ
นี่ครับแซมบ้า
ผมด่าครับมันด่าผมเด็กพิเศษกับสมาธิสั้นครับ
เอาก็มึงเด็กพิเศษกับมึงสมาธิสั้น
เด็กเออด้วยครับ
เออน่ะเออด้วยน้ำลายยืดด้วย
กูด่าเหมือนกันไอ้เหี้ยคำมาช่วยเด็กสมบูรณ์
อะไรเมื่อไม่มีอีกอันนึงมีอีกอันนึงน่ะเห็นไหมเขาด่าผมเนี่ยวัดกันหมื่นบำเพ็ญ
หมื่นบำเพ็ญ โอ้ยหมื่นบำเพ็ญนี่อ่ะ
มันเพนไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะ
ไม่เป็นไร
โอเคทั้งคู่กันหรือเปล่ากันนั่นเอง ไอ้เหี้ยเฟกไม่ทำหรอกแล้วมันเสีย
ถามว่ามันผิดไหมมันก็ผิดทั้งคู่
มันก็ย้ายมันก็ไปเล่นที่อื่น
ยังไงก็ลองคุยกันไหมล่ะเนี่ยคุยกันไปเลย
ไหนของผมเอามาให้ดูหน่อย เด็กพิเศษอ่ะ มันห้ามด่าเขามาออทิสติกนี่ มันห้ามด่าแค่ออทิสติกนะ มันไม่ได้ห้ามด่าเด็กพิเศษนี่
ไอ้ common sense ยังไม่มีเลยมึงจะมาเล่นเกมเบียวไอ้ควายโง่ไอ้ขยะ
อะไร
common sense มึงไม่มีเลยโง่มึงรู้จักปะเนี่ยไอ้โง่ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยใครเขาด่ากันไอ้ควายไม่มีหรอก
เอ้ยเอ้ยเป็นอะไรเนี่ย น้องเป็นอะไรเนี่ย
common sense เด็กพิเศษมันมีความหมายอื่นประมาณเด็กพิเศษ เด็กพิเศษ เด็กมีความสามารถเหรอ
เอามึง
พาไปได้ยังครับ ผมจะมีตีแล้วครับ
ตีอะไรมึงก็อยู่ตรงนี้แหละ มึงไปกวาดพื้นมึงอะไปกวาดพื้น เพื่อนตีกันมึงกวาดพื้น มึงจะไปไหน
ไหนอะไหนอะ
เออมึงรอก่อนดิมึงยังมาไม่ถึง summer ไงมึงยังไม่เคยกวาดพื้นไงมึงยังไม่ check in ไง มึง check in ก่อนแล้วมึงค่อยไปเล่น story check in ก่อน10,000 ครั้ง
เด็กพิเศษใครเรียนพิเศษป่ะ เด็กพิเศษใครเรียนพิเศษป่ะคนดู <laughs> กูว่าเยี่ยเฟกไวสัตว์ มันอารมณ์ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งด่าเต็มบบจัด ปั่นเล่นปั่นเล่น ยังไงเนี่ยเอา ยังไงครับนายก อย่างนี้ทำไงครับ
สักครู่หนึ่งค่ะสักครู่หนึ่ง
คำว่าสมาธิสั้นมันคือการบูลลี่นะ สมาธิสั้น แต่กูได้ยินคำว่าออทิสติกอยู่อะที่มันด่ากันหน้าบ้านอะ คนละ5,000พ่อแม่ไม่สั่งสอน โอ้โห อาศัยวงนวยอ่ะ ตั๋วเอ็กโอเอ็กโอทาวโซโซทาวนะครับ ให้เคียวดีแล้วก็เบบี้บีครับ ตามเชียร์กันด้วยนะครับสองทีมนี้นะครับ เดี๋ยวมีงานมึงต่อไอ้เหนียว โลคู่มึงอ่ะ เดี๋ยวมีงานมึงต่อ
ยูริโดเนทมา 10 บาท
ครับผม
คืนนี้เกมบอลไหมพี่เทล
ได้หมดครับผม ดึกๆหาเกมเล่นอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเล่นเกมเลย
บีมอยู่ไหม
อยู่ครับผม
เด็กพิเศษที่เราหมายถึงนี่เราหมายถึงอะไรครับหมายความว่าไง
เรียนพิเศษ
ก็ต้องการให้คนอื่นมาแบบดูมาดูแลเป็นพิเศษครับ
<laughs>
แบบเหมือนขาดความอบอุ่นนะครับ
โอ้โห
ต้องการให้คนอื่นเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ย
โอเค
แบบ ต้องแบบช่วยเหลือเขาเป็นพิเศษครับ อะไรแบบนี้
นอกจากที่เขาพูดมาอย่างเงี้ยครับต้องบอกว่าคำว่าเด็กพิเศษนะครับต้องใช้คำว่ามันสื่อไปได้หลายความหมายมากมันไม่ใช่ความหมายเจาะจงเลย พูดถูกไหมครับแต่ในกรณีที่เราไปด่าเขาอ้วนอะไรเงี้ยอันนี้ผิดเต็มๆอยู่แล้วมันห้ามด่าอยู่แล้ว แต่ในเคสเด็กพิเศษนะครับไม่ได้เข้าข่ายจะผิดอะไร
10,000 บำเพ็ญ
ก็ไม่ถึงหรอก
โอเค
ใช่เหรอวะ
พี่ไม่ได้เดิมพันกันเหรอ
เด็กพิเศษด่าได้เหรอวะ
มันไม่มันกูไม่มันกวาด10,000หรอกเฮีย
อ๋อ
เด็กพิเศษด่าได้เหรอวะ
แต่ในกรณีที่เขาตอนนี้มันในประเทศนะครับมันมีสูตรอ้วนเข้ามาแล้วอันเนี้ยด่าได้ไม่ผิดอยู่แล้วถ้าเกิดกรณีอีกฝั่งหนึ่งใส่นะ
ก็ ครับ ก็แก๊งโฮปไม่ได้ลงสุดอ้วนไว้ครับ
อ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉย
โอเคโอเคครับผม
ๆจะเป็นตามนี้เลยครับที่ผมแจ้งมาเลยครับรายละเอียดตามนี้เลย
ได้ครับพี่ขอบคุณพี่มายงมา
ครับ
เอามันโดนเท่าไหร่อ่ะพี่เขาปกติมันต้องโดนอะไรอ่ะ
ใช่เหรอวะเด็กพิเศษ
ไม่มันอยู่ที่เราคุยกันเลยเพราะสุดท้ายจริงๆมันก็ต้อง
มันด่าได้เหรอวะ
toxic
<coughs>
toxic ใบเหลืองปกติเลย
ปกติปลดใบเหลืองมันกี่บำเพ็ญนะพี่ให้เขาไปบำเพ็ญหน่อยได้ผมมาไม่ต้อง
1,000ครับ1,000
โดนแค่1,000ก็ได้ครับนั่นน่ะผมว่าเอาเขาไปกวาดพื้น1,000ก็ดีผมว่า
เรื่องใครเนี่ย
ผมไม่ได้โกรธเขาไงผม เห็นเขาเพิ่งมาใหม่อ่ะเขายังไม่เคย check in นะผมอยากให้เขาไป check in ก่อน
ฮัลโหลครับไม่
ไอ้ยี่นี่ใครเนี่ย
ที่บีมด่าบอกว่าไปกินยาด้วยไม่ใช่เหรอเด็ก
ไหนครับกินยาใครด่าเอามาให้ดูหน่อยนะครับเอามาให้ผมดูหน่อย เอามาให้ผมดูหน่อยว่าผมไล่คุณไปกินยาเอามาให้ผมดูหน่อย
เอาใบดีกว่าครับเอาใบได้ไหมครับ
ไม่เอาครับผมให้นะครับให้เอาบำเพ็ญครับ ใบมันโดนมันก็ไม่สำนึกอะโดนใบแดงมันก็ไปที่อื่นต่อชิว ว่าแบบทรมานต่อการโดนใบนี่แหละครับ check in summer welcome to summer city
เออ จริงเหรอวะเด็กพิเศษด่าได้เหรอวะ
มันน่ารักดีเนาะพี่ให้อยู่ที่นี่ต่อเนาะ
เหรอวะเด็กพิเศษด่าได้เหรอวะ
500ก็พอผมว่า500ก็ได้นะผมคิดว่า1,000เขาน่าจะกดไม่ไหว
งั้นเอางี้เป็นอย่างงี้ก็ได้ครับเคลียร์อะไรเล่น story อะไรเดี๋ยวเรามี story กันใช่ไหมหรือยังไม่มีอ่ะ
ยังครับยังไม่ตี ให้ผมว่าส่งเขาไปก่อนดีกว่า เขาด่าแบบโอ้โหด่าพังอ่ะ
อันนี้ให้
เกินไปอ่ะ
ให้แอดมินเขาตัดสิน
ไฟเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเราก็ค่อยคุยกับเขาอีกที
มาแปลก
มันด่าได้จริงเหรออะไรเงี้ย
โหลครับ
อะไรครับ
ด่าไอ้ ไม่มีคนที่บ้านไม่สั่งสอนนี่ได้เหรอไอ้โคตรที่บ้านไม่สั่งสอนด่าได้เหรอครับ
เอาแล้วมีบ้านไหมอ่ะ
อ้าวแล้วมันด่าได้เหรอครับแอดมินถามแอดมินนะไม่ได้ถามเอง
ได้ครับถามแอดมินก็ได้ครับ
คำว่าอะไรนะครับ
อะไรนะครับ
คำว่าอะไรนะครับคำว่าอะไรนะครับ
โคตรที่บ้านมึงไม่สั่งสอนเหรอครับ
ทำดีๆนะ
มีบ้านด้วย ไอหัวแก๊งอะไรเงี้ยหัวแก๊ง
ผมไร้บ้านอ่ะ
ใช้คำพูดที่พูดมาคือใช้คำว่าโคตรเฉยๆถูกไหม
ใช่ครับโคตรเฉยๆเลยครับ
โคตร
ไม่มีบุพการีต่อหลัง
แต่โคตรนี่ไม่ได้กูแอดมินไม่ใช่ละ
โคตรนี่หมายผมหมายถึงไอ้แก๊งเราอ่ะ
เอางี้ครับมันอย่างฟังอย่างเงี้ยคือแบบผมก็จับใจความไม่ได้ว่าพูดอะไรไงถ้าเกิดเราก็เปิด ticket ส่งหลักฐานมาเลย
เออ
เอ็งเจ้าผิดอะไรพี่น้องชายพี่ว่าเองไปก่อนดีกว่านะตอนนี้500พอเอาไป ก่อนเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเราก็ตีกันพรุ่งนี้ก็เสร็จพอดีมัน500บำเพ็ญมันประมาณ ถ้าทำจริงๆมันครึ่งชั่วโมงอ่ะแต่ถ้าเองเหม่อด้วยก็ประมาณ45นาทีรวมแล้วชั่วโมงหนึ่งอ่ะเองก็ไม่เสียเวลาหรอกพี่ว่า นอกจากเองจะขี้เกียจ500ทีเองชิวๆดูว่าเช็คอินแล้ว
ไม่ได้ขัดอยู่นะให้เขาจัดการนะแต่ว่า เดี๋ยวเราค่อยคุยกับแอดมินอีกทีว่ามันด่าได้จริงเหรออะไรเงี้ยเพราะว่า มันคือว่าพ้นเมืองนะเว้ยไอ้เหี้ยนั่งด่าเด็กพิเศษกันอ่ะ มันปกติมันไม่มีใครมานั่งด่ากันนะ แล้วด่าโคตรได้อย่างเงี้ยด่าโคตรอย่างเงี้ยโคตรบ้านมึงไม่สอนเหรออะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยเมืองเราด่าได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ขนาดผู้หญิงขนาดเราผู้ชายด่าผู้หญิงคำว่าตอแหลยังด่าไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ไหนสองคนนี้ไม่จบอีกเหรอตอนเนี้ย
ผู้หญิงนี่เขาจ่ายลงแล้ว
เอางี้
แล้ว
พี่น้องคุยกัน
แก๊งมึงมี story กันแล้วตอนเนี้ยมึงไปเล่น story ให้จบแล้วก็แจ้งตามขั้นตอนเลยจะแจ้งอะไรกด ticket มา
เนี่ยก็ขอก็ยอมรับแล้วพี่ก็ผมบอกเขาแล้วว่าผมกับเขาออกมานี่ก่อน
เอาไงไหมนี่มันส่งไม่ได้เว้ยมึงเล่น story กันอยู่มันจบ story ทีเดียว
มันด่าก่อน story ก่อน story เริ่มอีก
งั้นกด ticket มาไว้เลย
ticket อะไรก็คุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็
เรียบร้อยไงก็คือมึงเสนอบำเพ็ญให้เขาถูกไหม
ใช่ผมเอาแค่500มันโดน
แล้วฝั่งนู้น
500
ฝั่งเซมบ้าว่าไงเอาบำเพ็ญไหมหรือว่าจะตัดเป็นใบ
ใบครับว่าผม
ตามความผิด
ไม่เคยบำเพ็ญ
โอเคงั้นเรียบร้อยครับแยกย้ายได้
ไม่จะแจกใบมันไปเลยทั้งนั้นอ่ะ
โอเค
เลื้อนอ่ะ
เอฟเฟกต์แล้วนั่งรถไปด้วยกันด้วยรีเริ่มแล้วด้วย
รถแก๊งกูไอ้ขยะ
รีเริ่มแล้วด้วย
ไม่มึงก็ด่ากูต่อสิมึงด่ากูต่อสิกูบอกแล้วมึงทำอะไรกูได้
นั่งกันไปกันต่อ
เหลี่ยมมึงไม่มีอะไรไอ้ขยะไอ้ขยะแก๊งเหลี่ยมมึงมีเปล่าไอ้น้องเหลี่ยมมีเปล่า
อะไร
เอ้ย
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
เหลี่ยมมึงไม่มีไงกูบอกตามตรงคือเหลี่ยมมึงไม่มีไงมึงร้องดิมึงอ้อนวอนดิฮะไอเด็กพิเศษ
แล้วไง
ไอเด็กพิเศษทำไมมึงรับไม่ได้อะคำเนี้ย
ไอเด็กสมบูรณ์แล้วไงไอเด็กสมบูรณ์
ไม่มึงเด็กสมบูรณ์อะไรมึงกลับไปใหม่เอามึงกลับไปใหม่
มึงอย่าเอาอีกมามึงอย่าเอาเพิ่มมามึงอย่าเอาเพิ่มมาไอ้เหี้ยมึงไปเดี๋ยวมึงเลี้ยวไปดิ
ขยะ
มึงก็แจ้งไปตัวเองซ้ำสองอ่ะสองใบใบต้ม
ไปมึงก็ไปแจ้งดิไม่กลับไปเนี่ยมึงก็กด ticket ไปดิไอ้โง่มึงก็กด ticket
อะไร ticket คืออะไรเฮ้ย ticket คืออะไรเฮ้ย
ก็กดไปให้หมดเลยแล้ว
ไม่หยุดเลยเนี่ยบ้าอะไรดิ
เออ
ไม่มึงเป็นบ้าอะไรมึงหลุดไปแล้วเหรอสติมึงหลุดแล้วเหรอสติมึงฟันเฟื่องไปแล้วเหรอไอ้บ้าอะ
ไอ้เฟกมึงอย่าไปยอมดิ
เฮ้ย ไอเด็กพิเศษมึงทำอะไรกูได้วะกูอยากรู้มึงจะด่ากูว่ายังไงวะกูอยากโดนมึงด่าจริงๆเลยไอเด็กพิเศษ ไอเด็กเอ๋อน้ำลายยืด ฮะ ทำไมวะมึงเด็กพิเศษของมึงคืออะไรวะกูอยากรู้มากเลยอะไอ้น้องไอเด็กพิเศษมึงจะไปไหน
พี่จะอยู่ไหนโหลซ่อมรถก่อนดิ
ชิวๆไอ้เหี้ยมึงโอ้เขากูเห็นมีแต่คนบอกมึงด่าเก่งด่าเก่งเหี้ยอะไรอยู่ต่อหน้ากูมึงเงียบมึงหงอยเลยอะเหมือนลูกหมาไอ้เหี้ย ขยะเอ้ยมึงก็แค่ลูกหมาตัวนึงไอ้เหี้ยโดนกูบีบได้ทุกเมื่อไอ้เหี้ยขยะ เงินมึงมีด้วยเหรอฮะไอ้เสี่ยว
เอฟเฟกอยู่นู่นกูไม่เห็นมึงเงียบอย่างงี้นะ
โอ้มันไม่กล้ามันติ๋มไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยติ๋ม ก็บอกแล้วว่าเหนือมันคือใครอะแอดเลียวไงอันดับหนึ่ง
ควยอะไรมึงไอ้เหี้ยอะไรแอนเดียว
มึงด่าอะไรมึงด่าอะไรมึงจะด่าอะไร
รอเลยมึงรอเลย
กูอยู่เหนือมึงไง กูอยู่เหนือมึงไงกูอยู่เหนือมึงไง
ไม่มึงเดิมพันกับกูตรงไหน
สุดท้ายแล้วกูก็อยู่เหนือมึงไงมาเด้ไอ้สัตว์ปืนไม้มาเด้เล่นป่ะกูเล่น 10M ปืนไม้มึงเล่นไหม
อะไรนะ
ปืนไม้มึงเล่นไหม 10M
เอาไหม2-2ไหมล่ะ
ได้2-2ปืนไม้มาเด้คนในเซมบ้ามึงมา เล่นเท่าไหร่อ่ะมึงเอาเท่าไหร่
อุ้ยเอาดิเอาดิเฟก
วางกลางเนี่ยวางกลางเทลก็ได้มาเล่น10M มาตอนนี้เลยมาเล่นตรงนี้เลย
กูกลางเองมาดิกูกลางให้
เล่นกลางเทลก็ได้นะตอนนี้เลยมามึงไปเอาคนในแซมบ้ามา
เดี๋ยวปืนนายก็ทำอะไรอีก
ไม่
ไม่หลับไม่จำอีกเหรอ
ไอเฟกไอเฟกไม่ต้องปืนไงไม่ต้องปืนไงสองสองไม่ต้องปืนไงมึงก็เล่นดิเล่นกันดิ สองสองไม่ต้องปืนไอเฟก
แม่งเลยเนี่ยไม่ปืนมาเชมาไอสัตว์ปืนมาเชกูไม่เล่นปืนด้วยกูเล่นมาเชมามึงเอาป่ะอ๋อกูเล่นมาเชมึงก็ไม่กล้า
อีกปืนอ่ะปืนกูมึงอ่ะมึงกับกูมัน
ชิวๆไม่ชิวๆชิวๆมึงเคยเจอมาเชกูแล้วนี่มึงเคยเจอมาเชกูแล้วนี่ ไม่มึงเคยเจอมาเชกูแล้วนี่ไอ้กาเป็นไงรู้สึกไง ก็โดนกูตบไปไงก็มึงโดนกูตบไปไงปืนมาเชชิว
ๆเล่นมาเชกับมึงเมื่อไหร่
ไอ้น้องชิวสองสองปืนมาเชเนี่ยมึงเอาไหม ไม่มึงเอาไหมมึงแก้วมึงแก้วไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยแรปเปอร์ใครปล่อยคิวใครปล่อยคิวกันมาเนี่ยแรปเปอร์
เฮีย
กูนึกว่ามึงจะเจ๋งไอ้เหี้ยที่ไหนมึงแค่ขยะ
หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะมึงไม่กล้าเนี่ย
กากมึงมาดิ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 มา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 มึงลงมาเลยมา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 
เดี๋ยวบัตรเท่าไหร่เดี๋ยวบัตรเท่าไหร่เดี๋ยวบัตรเท่าไหร่เดี๋ยวมึงใส่เดี๋ยวมึงใส่เดี๋ยวบัตรดีกว่า เดี๋ยวบัตรดีกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
มามามามึงลงมาเลย
กูให้เพลงมันได้ป่ะ
พี่เขาจะตึง
หนึ่งหนึ่งกันนะไม่เกี่ยวนะกูช่วยนะอ่ะเพลงเลขอะไร ไอเฟกเลขอะไรเฟก
เลข
ไอเฟกมึงไหวมึงเชื่อกู
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
จังหวะนี้
มึงไหวมึงไหว
เสียงมึงเบาเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่เฟกกับใครครับพี่เฟกกับใครอะ
เฟกมึงกดไมค์ค้างแล้วมึงก็พูดช้าๆดิไอ้เหี้ยไมค์ตัด
พี่เฟกกับใคร
กล้วยขอเพลงหน่อยดิกล้วยขอเพลงหน่อย
11536พี่1536
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
เออ มันหนึ่งหนึ่งกันพี่บ๊อบ
เฮ้ยเอามาเอามาเอามาหน่อยดิเอามา
พี่ชื่ออะไรครับ
ไหว
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวกับลี่นะนี่มึงสองคนเองนะ
มาดิมาดิมาดิมึงมาดิมึงมาดิ
กี่ win หรือกี่ win หรือ win เดียวจบเลย ยังไง win เดียวจบหรือว่ายังไง
มาดิ win เดียวแพ้ด่าสิเอาเลย
win เดียวจบนะ win เดียวจบนะ
ขอเพลงเดียวนี้สาม
มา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  win เดียวจบมึงมามึงมามึงมาเร็ว
สาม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 
เลขอะไรเลขอะไร
เลข1536
เอาวะ
ท่อนำเลียง
พี่เขาชื่ออะไรบ้าง
เอา
เอาใน training เลยไหมใน training
ไม่มึงมาตรงนี้ training อะไรมัน story แล้วครับมันวางไม่ได้ครับมึงเอ๋อหรือเปล่าเนี่ย มึงจะไปไหนนี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมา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 
มามามา
เริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ เฮ้ยรถมันเข้าไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย เว้ย เว้ยเอา อันนี้นับไปไหนเฟก
นับแล้วกระโดดแล้ว
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยกระโดดแล้วใช่ปะ สวยกระโดดแล้วก็สวยดิน้องชาย กล้วยมากล้วย
เอาไงจบเลยหรือว่าไงเอา
ไปดีกว่าเดี๋ยวเล่นรีบพรุ่งนี้ดีกว่าพี่
กล้วยกล้วยกล้วยไม่ต้องไปเอามันไปสภากับเรานี่ล่ะ
โอเคอ๋อโอเคโอเค
เธอเรียกอะไรเธอเรียกอะไร
2029
แอดมินลงห่วงไง
คุณนายยังไม่จบอีกเหรอ2029
เหยียดเชื้อมันเหยียด
โอ้น้องเฟกน้องชนะว่ะน้องชายเจอกันสภาน้อง
มึงชนะมึงชนะ
พี่ขอนะ
มึงมา
พี่ขอแล้วน้องชายพี่ขอแล้วน้องชาย
ไหนรถไหนรถมึงขึ้นรถมากู
ชนะเหรอมา
ไอ้เฟกมึงขึ้นรถมากูดิมึงขึ้นรถมากูดิมา
มันเหลี่ยมตีก่อนเลย
มันเหยียดศาสนาแล้วบอกว่าคุยเล่นกับเพื่อน
คืออะไรเหยียดว่าอะไรเฮ้ยขับเลย
โอ้กูโดนแต่บ้าตีไอ้เหี้ยกูแจ้งสภา
มันเหยียดว่าอะไร
มันนั่นแหละประมาณ
มีนี่ปะล่ะ
ที่อะไรเกี่ยวกับหมูเกี่ยวกับอิสลามอ่ะบางอะไรเงี้ย
ทำไมซัมเมอร์ช่วงนี้ซัมเมอร์มันเดือดจังวะไอ้เหี้ย